สวัสดีครับ วันนี้พบช่อง Man See Car กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับแมนจะพามาเชื่อมต่อ บลูทูธแล้วก็ Apple CarPlay นะครับทำยังไง เดี๋ยวแมนพาไปชมนะครับ วิธีการเชื่อมต่อบลูทูธกับ Apple CarPlay ทำยังไง ไปเลย เราก็อยู่กันภายในเจ้าตัว Wildtrak นะครับ ที่เราจะนำมาเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Bluetooth นะครับผม ถ้าใครใช้ Android นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อตัว Android Auto ครับ ตัวนี้ของเรานะครับ เราบอกก่อนเลย เราเชื่อมต่อแบบไร้สายครับ ตัวนี้อ่าหน้าจอทำยังไงไปดูกันเลยครับ ตัวนี้เราเลื่อนขึ้นมานะครับ นี่หกจุดตรงนี้ ดูที่หน้าจอได้เลยนะฮะอ่าเราเลือกตัว CarPlay เลยครับผม แล้วก็ถ้าเรายังไม่ได้เชื่อมครับ มันยังไม่ขึ้น เราต้องกดเพิ่มโทรศัพท์เข้าไปนะครับ
ค้นหารถยนต์ของคุณบนอุปกรณ์ของคุณและเลือกเมื่อพบ
อันนี้ก็อนุญาตให้ใช้ครับ แล้วเราก็มาเปิด
โปรดเลือกหนึ่งในอุปกรณ์ที่ค้นพบ
บลูทูธที่โทรศัพท์ของเราครับ ตัวนี้อ่าเขาก็จะค้นหา เราก็เลือกชื่อนะครับบลูทูธที่เป็นโทรศัพท์ของเราครับผม เราก็กดเข้าไปเลย ตัวนี้ เขาก็จะส่งรหัสพินนะครับ ตรงกันเราก็กดจับคู่ในโทรศัพท์ได้เลยครับ ตัวนี้ อ่า เราก็อนุญาตพวกรายชื่อนะครับ โทรศัพท์เข้าไปในระบบได้เลย ตัวนี้ Ford Ford ของเราก็มีถ้าเราเชื่อมแล้วครับ เราจะรับสายวางสายที่พวงมาลัยได้เลยตัวนี้ อ่า ดีมากๆเลย ช่วยเรื่องในระบบการขับขี่ปลอดภัยครับตัวนี้ อ่า เราเชื่อมแล้วเรามาดูที่หน้าจอครับ อันนี้เขาก็จะมีให้เราถามให้เราเปิดระบบช่วยเหลือฉุกเฉินไหม ถ้าเราเปิดอะครับ เวลาเรามีอุบัติเหตุแอร์แบ็กทำงานหรือตัวจ่ายน้ำมันนะครับ หัวจ่ายน้ำมันนะครับ มันตัด อันนี้เขาจะโทรไปหาเบอร์ที่เราเซตเลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเซตไว้ที่หนึ่งหกหกเก้าครับผม เป็นเบอร์ฉุกเฉิน อ่า ถ้าเราไม่มีการตอบสนองเขาก็จะส่งคนมาณที่เกิดเหตุของเราเลย ตอนนี้เขาถาม ถ้าเราไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ เรากดสามารถกดที่หน้าจอได้เลยครับ ตัวนี้ กดเป็นใช้งาน CarPlay อ่า ถ้าเราไม่ได้เปิดไว้ในโทรศัพท์นะ เขาจะถามอีกทีหนึ่ง เราก็กดเปิดระบบไปเลย นะพอเราเชื่อมต่อได้แล้วครับ คราวนี้มันจะเป็นแบบนี้เลยครับ เป็น Google Map หรือถ้าบางคนใช้ตัว Map ของ iPhone ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่คนไทยครับ จะถนัดกับตัว Google Map ตัวนี้มากกว่า เราสามารถ search ได้เลย จากในนี้ เราอยากไปไหน หรือประวัติการค้นหาที่เราใช้งานนะครับ ตัวนี้เราเขามีมาให้หมดเลย ปั๊มน้ำมงปั๊มน้ำมันเหมือนในโทรศัพท์เลยครับ ตัวนี้ ถ้าเรากดปุ่มตรงนี้ก็จะเป็นอ่าโทรศัพท์เป็นรายการอย่างเงี้ยครับ โทรเข้าโทรออกรายชื่อที่เราเมมไว้ครับส่วนใหญ่หลักๆ เราก็จะใช้ประมาณนี้ ส่วน ไลน์มันจะเป็นการอ่านให้ฟังมากกว่า ก็ยังใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ตัวนี้เราสามารถเปิดเพลงผ่านอ่า YouTube ได้เลย ตัวนี้นะครับผมเราเปิดเพลงผ่าน YouTube ได้เลยนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราผมให้ฟังนะครับ ลำโพงชัดเจนครับผมตัวนี้ เออ ชัดเจนนะครับ ก็ สำหรับการเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay มีเท่านี้ครับ สำหรับ ถ้าใครอยากจะดูว่า อี พี หน้าทำยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้นะครับผม อี พี หน้าผมสปอยนิดนึง เป็นเกี่ยวระบบ Ford Pass นะเป็นระบบ Ford Pass นะครับ ที่ใช้ในโทรศัพท์มือถือ ค้นหารถ ดูสภาพรถ ดูน้ำมันเครื่องรถ นัดหมายเข้าสู่บริการได้ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใคร ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์นะครับผมติชมได้ สนใจรถติดต่อมานะครับ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า สอง หก นะครับผมแมนฟอร์ดพระประแดงยินดีให้บริการครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ